สวัสดีครับผมสำหรับท่านที่อยากจะใส่เลขหน้า ในหน้าที่ 2 หรือว่าหน้าที่ 3 นะครับ ในเอกสารของเรานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับง่ายๆนะครับ ให้เรานะครับ ไปที่หน้าที่เราต้องการ จะใส่เลขหน้านะครับ ยกตัวอย่างนะครับของผมนะครับ ต้องการจะ ใส่เลขหน้านะครับหน้าที่ 2 หน้านี้นะครับ เดี๋ยวทำตัวหนังสือก่อนนะครับ อยากจะใส่ เลขหน้านะครับหน้าที่ 2 หน้านี้นะครับ ก็นะครับให้คลิกที่ ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าที่ 2 ตรงนี้นะครับ ผมคลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ View นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Draft นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เคอร์เซอร์จะกระพริบที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะ แยกนะครับแยกหน้านะครับเพื่อใส่เลขนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับคลิกไปที่ Layout นะครับ Layout นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Break นะครับ ให้เราเลือก Next Page นะครับ กดเลย นะครับก็จะมี ข้อความนะครับ ขึ้นมาขั้นแบบนี้นะครับ Selection Break Next Page นะครับ อันนี้เราก็ทำการแยกหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เราใส่เลขหน้านะครับที่เราต้องการ ไปที่ Insert นะครับแล้วก็ Page Number Format Page Number เริ่ม Start เลข 1 นะครับ ส่วนหน้านี้ผมไม่เอาตัวเลขนะครับผมก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ จากนั้นก็ลบ นะครับ นี่ผมก็จะได้ เอกสารขึ้นหน้าหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ